เนี่ยอันนี้ถ้าฉีกไปปุ๊บเขาก็จะเป็นเมล็ดลีบเลยเมล็ดด่างเมล็ดลายไปเลยหรือไม่ก็ที่ยังไม่ออกอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืม
เขาก็ไม่ออกเลยจะคาอยู่อย่างนี้เลย
ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ กับคู่หูเกษตรพารวยค่ะ วันนี้เราจะมา ตอบคำถามนะคะ ซึ่งเพื่อนๆชาวนาได้ถามกันมาหลายคนมากเลยค่ะ ว่าใช้สารย่อยสลายฟางข้าวนะคะ ฉีดข้าวดีดได้ไหม ควรจะฉีดเวลาไหนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไป รับสาระดีๆ จากลุงตีนะคะ ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ลุงตีอยู่นี่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะลุงตี
ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาตอบปัญหานะครับที่เพื่อนๆชาวนาถามกันมาบ่อยมากเลยถามเกือบทุกวันเลยครับเรื่องปัญหาเอาสารย่อยสลายจากการหมักมาเป็นการฉีกครับ
ค่ะ
ฉีกระยะไหนเวลาไหนที่สมควรจะฉีกนะครับ
ค่ะ
ถ้าจะฉีกนะครับให้ฉีกระยะนี้เลยครับเนี่ยที่กำลังตากดอกขาวๆปลายรวงเขายังไม่ก้มเนี่ยครับ อันนี้คือเราฉีกระยะนี้เลยนะครับจะฉีกช่วงเช้าหรือช่วงเย็นก็ได้ใช้ฉีกข้าวดีดนะครับ
อืม อันนี้คือฉีดข้าวดีด อืม
แต่ข้อห้ามนะครับที่ผมว่าถ้าข้าวนาปางเราจะใช้ไม่ได้เลยครับสาเหตุอะไรครับนี่ครับ ข้าวนาปางเรามีรวงแล้ว
ไหนคะ อืม
ข้าวดีดกับข้าวนาปางเราเนี่ยอายุใกล้เคียงกันจะออกประมาณ2 เดือนกว่า70 วันเนี่ยอันนี้ถ้าฉีกไปปุ๊บเขาก็จะเป็นเมล็ดลีบเลยเมล็ดด่างเมล็ดลายไปเลยหรือไม่ก็ที่ยังไม่ออกอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืม
เขาก็ไม่ออกเลยจะคาอยู่อย่างนี้เลย
ค่ะ
อันนั้นคือเป็นผลเสียนะครับที่ถามกันมาว่า
อ๋อ
ฉีกได้หรือไม่ได้คือวันนี้มาตอบให้เลยนะครับว่าถ้าเป็นข้าวนาปัง
ค่ะ
ฉีกไม่ได้แน่นอนครับ แล้วก็ถ้าเป็นข้าวนาปี
อืม
ถ้าอยู่โซนภาคกลางก็ฉีกไม่ได้เหมือนกัน
ค่ะ
ข้าวนาปีทำทางอีสานอายุประมาณ5 เดือนฝ่า แต่ถ้ามาทำทางภาคเราอยู่แค่4 เดือนฝ่า คือน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ฝ่าดินสมบูรณ์ฝ่า
อ๋อ ค่ะ
พอเขาดีดออกอย่างนี้ปุ๊บ ข้าวจริงก็จะท้องอยู่ประมาณนี้ครับ
อืม
ถ้าเป็นข้าวนาปีนะครับเขาก็จะท้องอยู่ประมาณนี้ละเนี่ยเกือบหลุดนะครับ
อืม
ก็คือไปฉีกไม่ได้เหมือนกัน
จะมีผลกระทบ
มีผลกระทบครับ แต่นี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าเกษตรกรอยากไปใช้จริงๆ ให้ดูข้าวพื้นเรา
ค่ะ
อย่าเพิ่งให้ต้นกลม ถ้าต้นแบนอยู่ฉีกระยะนี้เลยครับเนี่ย
อ๋อ ตากเกสรแบบนี้เลย
กำลังตากเกสรขาวๆฉีกแบบประดาหน้าเลยครับรับรองตายแน่นอน
อืมนี่ค่ะ
ตอนนี้เราต้องดูข้าวพื้นแล้วว่าเราฉีกไปแล้วเราจะมีผลกระทบไหม
อืม
แต่ถ้าโซนที่มีเยอะๆจริงๆอ่ะจะลองฉีกก็ได้นะครับที่คิดว่าข้าวพื้นเราไม่มีแล้วเงี้ย จะลองไปฉีกดูก็ ทดลองได้นะครับอันนี้
ค่ะต้องทดลองด้วยตัวเองเนาะ
ใช่ทดลองด้วยตัวเองครับอาจจะลองสักหม้อหนึ่งหรือ2 หม้อแล้วก็รอสักวัน2 วันแล้วก็มาตามดูทางนี้
อืม
แล้วเราค่อยฉีกซ้ำใหม่ เนี่ยครับทุกอย่างนะครับหญ้าเนี่ยหญ้าพุ่มพวงอย่างเงี้ยที่เราไปทำมาที่กาฬสินธุ์ในคลิปที่ดูนะครับ ตัวนี้ก็ตายนะครับ
ค่ะ
เนี่ยฉีกระยะนี้ทั้งหมดเลยเขาจะออกมาเหมือนกันหมดเลย
ระยะที่เขามีดอก
ใช่
หญ้าตากเกสร
เพราะว่าที่เราฉีกกันมาคือตั้งระยะ1 เดือนครึ่ง ก็แค่ปลายใบไหม
ค่ะ
ยังไม่มีผลอะไรพออาทิตย์ฝ่าเขาแตกขึ้นมาเขียวเหมือนเดิม แต่ถ้าฉีกระยะตากดอก ตากเกสรอย่างเงี้ยเขาตายแน่นอนครับ
นี่ค่ะทุกคน ไขข้อข้องใจนะคะไขปัญหาให้แล้วนะคะสำหรับท่านใดที่ติดต่อสอบถามมาเยอะเนาะ
ครับ ครับผม
ว่า
ถามทุกวันเลยอันเนี้ยคือ
สารย่อยสลายฟางข้าว
ใช่
ถ้าไม่มีน้ำในการหมักย่อยสลายใช้เป็นการฉีดได้ไหม
อืม ใช่ วันนี้ก็มาตอบให้นะครับ
ค่ะ
ฉีกได้แต่ว่าต้องดูข้าวพื้นเรา ถ้าข้าวพื้นเรา
อืม
ตั้งท้องหรือว่ากำลังออกฉีกไม่ได้แน่นอนครับมีผลกระทบแน่นอน
ค่ะมีผลกระทบแน่นอนนะคะ
เพราะขนาดตัวข้าวดีดยังแห้งเลย
ใช
ข้าวจริ่งเราก็ต้องเสีย
ใช่
ครับ อันนี้ก็ ถ้าอยากเกษตรกรจะใช้จริงๆก็คือให้ดูข้าวพื้นเรา
อืม
ให้ใช้ตอนที่ข้าวพื้นเรายังไม่ท้อง แต่ข้าวดีดออกไปใช้ได้
อืมนะ
อันนี้ตายครับ
ค่ะ โอเคขอบคุณลุงตีมากๆนะคะที่ให้สาระความรู้ในวันนี้เนาะ
ครับผม
ค่ะท่านใดมีปัญหาข้าวดีดหญ้าวัชพืชในนาเยอะนะคะปัญหาดินเสื่อมสภาพปัญหาแก๊สไข่เน่า
ครับ แก๊สไข่เน่าข้าวไม่กินปุ๋ย ข้าวยืนต้นตายใส่ปุ๋ยแล้วก็ยังอยู่สภาพเดิม
ค่ะ
ไม่เขียวไม่งาม
ติดต่อสอบถามมาได้นะคะเรายินดีให้คำแนะนำนะคะ
ครับติดต่อสอบถามมาได้เลย ครับหรือจะถามเรื่องพันธุ์ข้าวนะครับ ใช้ฤดูนี้ใช้พันธุ์ข้าวอะไร เดือนนี้ใช้พันธุ์ข้าวอะไร อายุกี่วัน
ค่ะ
ยินดีให้คำแนะนำครับ
ค่ะลุงตีตะวันแดง
ครับผม
ค่ะฝากไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ